สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quantum The Oracle นะครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เป็นคลิปของดวงรายเดือนนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ของชาวราศีเมถุนนะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับมีอะไรที่ดีนะครับอะไรที่จะเตือนบ้างนะครับตาม energy หน้าไพ่ที่มันขึ้นมาเลยนะครับชาวราศีเมถุนนะครับมีธาตุประจำราศีก็คือธาตุลมนะครับลักษณะนิสัยของชาวธาตุลมก็จะเป็นคนที่ เป็นคน มีปัญญานะครับเป็นคนมี ความคิดนะครับไอเดียนะครับเป็นคนใช้ตรรกะในการตัดสินใจนะครับเป็นคนที่ มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอยู่ตลอดเวลานะครับอารมณ์ของคุณนะครับเหมือนสวิงขึ้นสวิงลงได้ตลอดเวลานะครับเหมือนกระแสลมที่มีทั้งเบามีทั้งหนักครับบางทีก็อารมณ์รุนแรงเลยนะครับถ้าทำอะไรไม่พอใจนะครับคุณก็เป็นพายุได้เลยนะครับแล้วก็เป็นคนที่เหมือนเป็นคนอารมณ์ดีครับชอบทำให้คนอื่นหัวเราะนะครับ เราลองมาดูนะ ขอไพ่10 ใบนะครับ ชาวราศีเมถุน ในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นี้นะครับ ขอ10 ใบ โอเค ใบแรกก่อนดีกว่าเปิดเลย Seven of Swords นะครับ เปิดมาด้วยการแข่งขันเลยนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับอาจจะมี <coughs> เรื่องของคำพูดคำจาอย่างที่บอกนะครับชาวราศีเมถุนนะครับธาตุลมครับเป็นอะไรที่เกี่ยวกับการเจรจาการติดต่อสื่อสารดังนั้นคำพูดของคุณนะครับ ก็มีทั้ง คำพูดที่ให้คุณแล้วก็ให้โทษได้นะครับAce of Coins นะครับ8เหรียญ The Sun แล้วก็ มี Six of Coins 6เหรียญขึ้นมา The Wheel โอเค The Sun The Wheel ขึ้นมานะครับในเดือนนี้นะครับเป็นอะไรที่ ดีสำหรับคุณเหมือนกันนะครับมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับในชีวิตคุณนะครับจากที่ปัญหาที่คุณเจอนะครับปัญหาที่คุณมีนะครับไม่ว่าจะอาจจะเป็นกับครอบครัวนะครับหรืออาจจะเป็นกับเพื่อนร่วมงานนะครับหรืออาจจะเป็นกับคนรอบข้างนะครับมันสามารถที่จะ มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นได้นะครับคุณอาจจะยิ้มได้อีกครั้งนะครับคุณอาจจะค้นพบวิธีนะครับแก้ไขนะครับปัญหาสถานการณ์นะครับด้วยตัวคุณนั่นแหละครับด้วยสติปัญญาของคุณนะครับด้วยคำพูดคำจาของคุณด้วยวาจาของคุณด้วยศักยภาพของคุณนะครับคุณเป็นคนเก่งนะครับคุณเป็นคนฉลาดคุณเป็นคนอ่านคนขาดด้วยนะครับ ก็ขอให้ใช้เขาเรียกว่าใช้สิ่งที่คุณมีครับให้มันเป็นประโยชน์นะครับอะไรคือศักยภาพที่คุณมีใช้ให้มันเป็นประโยชน์นะครับ The Hermit ขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วก็ The Death นะครับโอเค The Death กับ The Wheel of Fortune แสดงว่าเรื่องราวต่างๆในชีวิตคุณนะครับในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วนะครับเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีด้วยนะครับมี The Death The Sun แล้วก็ The Wheel of Fortune คือ เหมือนการเงินของคุณ มันจะดีขึ้นด้วยมันจะหมุนคล่องขึ้นด้วยจากสิ่งที่คุณทำบางคนทำธุรกิจกิจการของตัวเองอยู่นะครับเป็นเดือนที่ คุณได้เห็นความสว่างสดใสของชีวิตอีกครั้งครับเหมือนคุณได้เกิดใหม่อีกครั้งครับเหมือนมันจะขายดีขึ้นนะครับแล้วมีเงินเข้ามาขึ้นมีคนเอาเงินมาให้คุณมากขึ้นมีคนแบบมาสนใจสินค้าของคุณมากขึ้นด้วยนะครับ บางคนถ้าทำอยู่ในตำแหน่งของการช่วยเหลือคนอื่นรับราชการเป็นหมอดูอะไรแบบนั้นก็เป็นจังหวะที่ดีนะครับเดือนที่ดีเลยที่มันจะมีเหมือนสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณมีเงินเข้ามามากขึ้นมีเงินเข้ามาก็ให้มีเรื่องให้จ่ายออกไปเหมือนกันนะครับเหมือนมันเป็นวัฏจักรครับเหมือนเมื่อคุณได้เงินมามันก็ต้องมีเรื่องให้ออกไปนะครับอาจจะออกไปในเรื่องของการรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองสุขภาพร่างกายของตัวเองเพราะว่า ราศีเมถุนนะครับอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยใส่ใจเรื่องสุขภาพของตัวเองสักเท่าไหร่นะครับดูนะครับ เหมือนปล่อยปละละเลยเรื่องสุขภาพนะครับเพราะว่าไปสนใจในเรื่องของ กายภาพภายนอกมากกว่าครับไม่สนใจเรื่องของภายในนะครับแสดงว่า The Hermit แสดงว่าคุณต้องกลับมาสนใจตัวเองนะครับในเรื่องของสุขภาพภายในด้วยนะครับอาจจะเป็นช่องปากของคุณอาจจะเป็นกระเพาะอาหารนะครับ เรื่องการกินอะไรแบบนั้นนะครับอาจจะมีการเจ็บๆป่วยๆเล็กๆน้อยๆนะครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นเล็กน้อยนะครับอาจจะเป็นเกี่ยวกับของการทำงานหนักก็ได้นะครับแค่ให้ระวังนะครับ ขออีก2ใบ โอเค Three of Cups แล้วก็ Ace of Wands โอเค อย่างที่บอกไปเลยนะครับคุณได้ไพ่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงหมดเลยการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเยอะมากนะครับเป็นไพ่ Major Arcana หลักๆด้วยนะครับแสดงว่า ตอนนี้ดวงคุณนะครับดวงชะตาคุณมันอยู่ในขาขึ้นแล้วนะครับอยู่ในขาขึ้นอยู่ใน การเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานที่คุณทำอยู่ มันอาจจะเหนื่อยหน่อย แต่คุณภาพชีวิตของคุณก็จะดีขึ้นนะครับ มันต้องใช้ความอดทนหน่อยนะครับ ในเรื่องของการเงินนะครับ มันก็จะมีเข้ามาหาคุณแล้วแหละ แต่คุณก็มีจ่ายออกไป อาจจะจ่ายออกไปในเรื่องของการช่วยเหลือคนอื่น หรือการรักษาสุขภาพของตัวเอง การเที่ยวการดื่มกินอะไรแบบนั้น เป็นเดือนที่ดีนะครับ ที่คุณจะเริ่มต้นทำธุรกิจ ของตัวเองนะครับ แล้วก็การเริ่มต้นงานใหม่ก็ได้นะครับ การเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะครับ การเริ่มต้นมีไอเดีย การคิดสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับสำหรับคุณบางคนนะครับ อาจจะต้องย้ายถิ่นฐานย้ายที่อยู่ก็ได้นะครับ บางคนอาจจะเป็นการย้ายกลับมาสนใจเกี่ยวกับจิตวิญญาณของตัวเองมากขึ้นนะครับ บางคนอาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับหันกลับมาดูมีความคิดที่จะกลับมาดูแลสุขภาพของตัวเองมากขึ้นนะครับ เป็นลักษณะของ energy ในลักษณะนี้นะครับ แต่ดูก็โอเคเลยนะครับ เป็นพลังงานที่ดีมากครับถ้ามี The Sun ขึ้นมา แล้วก็มี Ace of Wands ขึ้นมา The Wheel of Fortune ขึ้นมา มันหลาย ๆ เรื่องมันรวมเป็นในลักษณะของการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นนะครับในพื้นดวงของคุณ เราลองมาดูเจาะในเรื่องของการงานนะครับ ชาวราศีเมถุน คุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไกลก็ได้นะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับเป็นการเดินทางไกลนะครับ ไปหาเพื่อนเก่าๆนะครับ ไปเลี้ยงฉลองนะครับ หรือไปงานแต่งนะครับ ไม่รู้ว่าไปได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าติดโควิดนะครับ เราลองมาดูในเรื่องของการงานของคุณในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ขอ1ใบ โอเค financial contrast นะครับ คุณเห็นไหมครับ มีเงินนะครับ มีสมุดอยู่นะครับ การงานของคุณนะครับ มันเป็นโอกาสที่ดีเหมือนประตูเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ประตูที่จะประสบความสำเร็จนะครับ ประตูที่จะทำอะไรใหม่ๆนะครับ เกิดขึ้นนะครับ บางคนเป็นจังหวะที่ดีของการเริ่มต้นการออมเงินด้วยนะครับ บางคนเป็นโอกาสที่ดีของการเริ่มต้นทำธุรกิจของคุณนะครับ เอาอะไร เหมือนแบบปัดฝุ่นงานเก่าๆของคุณนะครับ คุณมีไอเดียงานอะไรที่คุณแบบรู้สึกว่าคุณคิดไว้อยู่ที่อยากจะทำที่คุณยังไม่ได้ลงมือทำสักทีครับ มันถึงโอกาสแล้วครับที่คุณจะหยิบงานนั้นนะครับ หรือสิ่งนั้นกลับมาปัดฝุ่นนะครับ แล้วเปิดนะครับ แล้วลองทำมันดูครับลองดูนะครับในเรื่องของการงานนะครับ มันอาจจะทำให้คุณเจอค้นพบอะไรบางอย่างนะครับ ที่มีค่าที่ซ่อนอยู่ในนั้นก็ได้นะครับ บางคนนะครับ มีโยกย้ายตำแหน่งนะครับ เปลี่ยนแปลงนะครับ เป็นในลักษณะของ energy พลังงานแบบนั้นนะครับ มาดูในเรื่องของการเงิน การเงินของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ขอ1ใบ 1ใบการเงิน จริงๆแล้วการเงินของคุณนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ของความมั่นคงอยู่นะครับ เพราะว่ามี8เหรียญขึ้นมา แต่เราลองดูเจาะขึ้นไปในเรื่องของการเงิน ดูลักษณะของคุณแล้วเงินของคุณใช้ไม่ขาดมือนะครับ contrastment นะครับการเงินของคุณนะครับ ก็คุณรู้สึกว่าการเงินของคุณมันยังมีเข้ามีออกใช่ไหมอะครับมันคือเหมือนมีเข้ามาแล้วมันก็ต้องมีให้จ่ายไปอย่างที่บอกอะครับ มันเป็นเรื่องของวัฏจักรของ การได้เงินมาครับเงินมันคือการแลกเปลี่ยนมันเป็นพลังงานของการแลกเปลี่ยนเราได้มายังไงเงินก็ต้องมีการออกไปมันคือการแลกเปลี่ยนเราได้มาเพื่อแลกเปลี่ยน การซื้อของสินค้าอะไรแบบนั้นมันก็คือการแลกเปลี่ยนนะครับคุณอาจจะรู้สึกว่าการเงินของคุณยังแบบยังไม่ได้โฟขนาดนั้นนะครับยังแบบ มี ขอโทษนะครับมีติดขัดบ้างนะครับ ก็ อาจจะติดขัดในเรื่องของการตอบสนองความสุขของตัวเองนะครับในเดือนนี้นะครับคุณอาจจะใช้เงินเกี่ยวกับ ด้านสุขภาพของคุณ มากหน่อยหรือเปล่านะครับการดูแลสุขภาพการใส่ใจสุขภาพนะครับดูแลร่างกายนะครับอะไรแบบนั้นนะครับในเรื่องของการเงินของคุณคุณก็อาจจะรู้สึกว่า หมุนเงินไม่ทันนะครับ หาเงินไม่ทันอะไรแบบนั้นนะครับในเรื่องของความรักนะครับความสัมพันธ์เรามาดูกันนะครับ ความรักความสัมพันธ์ Angel of Strength นะครับความรักความสัมพันธ์นะครับถ้า เปรียบเสมือนว่าเป็น energy ของผู้หญิงครับที่คุมราชสีห์เป็นผู้หญิงที่คุมผู้ชายนะครับเป็น energy แบบนั้นนะครับแสดงว่าคนที่มีคู่คุณเป็นคนที่มีลักษณะของคนที่มีศักยภาพมีความสามารถนะครับเป็นผู้นำนะครับเป็นลักษณะนั้น ก็ดู energy ของคุณแล้วนะครับ น่าจะยังแบบ เหมือนเป็นคนที่แบบดุๆด้วยนะครับดุๆจริงจังมากนะครับกับการใช้ชีวิตจริงจังกับเรื่องของความรักนะครับ บางคนอาจจะโสดก็ได้นะครับยังไม่มีคู่ด้วยความที่คุณเป็น working woman นะครับหรือเป็นคนที่ทำงานเก่งนะครับหรือถ้าเป็นผู้ชายก็คือทำงานอย่างเดียวครับทำงานหาเงินอย่างเดียวครับดูยังแบบ ทำงานหาเงินเอาเงินมาตอบสนองความต้องการของตัวเองไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรแบบนั้นมากกว่าเป็น energy ของยังรู้สึกว่าบางคนยังไม่มีคู่นะครับถ้ามีคู่ก็คือเหมือนผู้หญิงเป็นใหญ่อะไรแบบนั้นนะครับเป็นลักษณะ energy แบบนั้นนะครับก็โดยรวมถือว่าคนราศีเมถุนนี้นะครับในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นี้นะครับ เป็นดวงที่ดีเป็นเกณฑ์ชะตาที่ดีเกี่ยวกับคุณเลยนะครับของคุณเลยเป็นขาขึ้นของคุณเลยนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็ถ้าคุณมีความตั้งใจที่จะทำอะไรก็ขอให้คุณลงมือทำนะครับในเดือนนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอยู่สูงเลยนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับอยู่ที่การกระทำของเราคิดดีทำดีพูดดีนะครับแล้วก็อดทนนะครับตั้งใจนะครับ ศึกษาหาความรู้เยอะๆนะครับแล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจนะครับฝากติดตามกันในคลิปถัดไปด้วยนะครับสวัสดีครับ